ริญสุข ญาติโยม ท่านพุทธศาสนิกชน ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคน ก็มาพบปะกันอีกเช่นเคย ในรายการปกิณกะแห่งธรรมะณตามสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สามสิบนาทีโดยประมาณ อาตมาภาพโดยเจ้าวัดหนองตองหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำรายการนี้มาพบกับญาติกับโยม ก่อนที่จะได้อู้ได้จาอย่างกันฟังนั้นเอาก็มาไหว้พระสวดมนต์ เพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอญาติโยมตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่น เวลาไหว้พระสวดมนต์เพื่อเกิด เป็นสิ่งที่เรียกว่ามงคล ต่อทั้งตัวเองและบุคคลอื่นต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจมนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหตุสุปินังอาคันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจมนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะกะโหตุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมน ตุ วิปัสสิสานะมัตโตจักขุมันตัสสะสิริมะโต สิกขิสปินมัตถุสัพพภูตานุกัมปิโน เวสพุสานมัตถุนะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตถุกกุสันตัสสะมาระเสนะปมัตถิโน โกนาคมนัสสะนะมัตถุพระมนัสสะวุสีมะโต กัสสปัสสะนะมัตถุวิปมุตตัสสะสัพพติอังคีรสัสสะนะมัตถุสักกยปุตตัสสะสิริมะโต โยอิมังธัมมเทเสสิสัพพทุกขาปนุทนังเยจาปินิพุตตาโลเก ยะถาภูตังวิปัสสิตุสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธา ยิตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโคตมังวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจรณะสัมปันนังพุทธาบันทามะโคตมันติ ยะโตหังภคินีอริยยะชาติยาชาโต นาปิชานามิสันจิจปนังชีวิตาวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกปัสสะ โพชฌังโคสติสังขโต ธัมมนังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชฌังคาจัตถาปเร สมาตุเปกโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทคาตา ภาวิตาปหุลิกตา สังวัตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนะโต โมคคลานันจกัสสปังคิลเนโตคิเตติสวาโพชังเคสัตตะเทสเยเตจะตังอภินันติตวาโรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกถาธรรมราชาปิเคลัญเยนะปิปิริโต จุนดเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาบุทธาสิธานะโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาพาธาตินนัมปิมเหสินังมัคคาอัตตกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโห ตุสัพพทาภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต โดยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาตมภาพ พระครูอาทรวิสุทธิคุณขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้พระองค์จงทรงหายจากอาการพระประชวร การเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หายขอให้หาย ขอพระองค์มีพระสุขภาพบารมีอันแข็งแรงดุจดั้งเดิม ขอพระองค์จงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้หนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุได้บอกกล่าวตักเตือน ระยะนี้อากาศมีการผันแปรเปลี่ยนแปลง บึนร้อนบึนหนาว ก็มักจะมีฝนตก ถึงบ่ตกทางเฮาก็ตกทางอื่น อย่างตำบลหนองตองได้ใกล้เคียงทุกสารทิศ บ่มีรายงานว่าฝนตกแม้แต่หยดเม็ดเดียว นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน ตะวานี้เมื่อวันอุณหภูมิสามสิบเจ็ด องศา ปัจจุบันประเดี๋ยวนี้สิบแปดองศา ก็เริ่มฮ้อนมาพ่องละนะเริ่มฮ้อนมาพ่องละ ป้อออกแม่ออกตะวากินเข้างายแล้วก็เป็นงานขาวดำ ป่อของครูบาญาณลังกา นะ เปิ้นเป็นศรัทธาอยู่ที่วัดศรีดอนมูล <coughs> พ่อครูบานั้นอายุได้หกสิบหกปี ครูบาก็เป็นลูกคนโตคนเก่า ครูบาญาณลังกานี่ญาติโยม เปิ้นมีน้องเป็นพ่อชายคน ป่อเปิ้นก็ป่วยมาเมินละ ก็เมื่อแข็งแรงก็เป็นพ่อค้าลำไยเนาะ เป็นคหบดีคนหนึ่ง ของหมู่บ้านนั้น แต่ว่านี่ ครูบาญาณะเปิ้นนิมนต์ตุเจ้าเขา เป็นแปดเก้าสิบตนพุทธ มีเจ้าคณะอำเภอสารปีเจ้าคณะอำเภอแม่ออน แล้วก็มาเจ้าคณะอำเภอหางดง นอกนั้น ก็ครูบาพระสงฆ์องค์เจ้าทุกสารทิศ ที่เป็นมิตรในทางธรรม ก็ฮับกิจนิมนต์ปากันไป สวดพุทธมนต์ว่า สำหรับอาตมาภาพหลังจากนึกปอนไปเรียบร้อย ฉันเข้าเรียบร้อย ก็ต้องออกจากที่หั้นบ่ได้ไปเผาศพส่งศพ เพราะงานแต่ว่าเป็นงานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ เพราะลูกของคนที่ตายเป็นพระครูจันทร์สัญญบัตร ฝ่ายวิปัสสนาจารย์ ไปที่ไหนไปวัดพระพุทธบาทตากผ้า ในงานธรรมสัญจรของคณะสงฆ์ และหน่วยงานราชการศรัทธาประชาชนทุกหมู่บ้าน ก็วิ่งรถไปไปถึงหั้นก็บ่ายโมงสองสามนาที รอโอกาสเวลาก็สิบสามนาฬิกาเกือบจะสามสิบ ก็ได้นั่งบนธรรมาสน์ ไหว้พระฮับศีลเรียบร้อย เปิ้นมอบกา ตั้งรักษาการเจ้าอาวาส ก็เริ่มเทศเทศนาธรรมเมื่อปู่จารย์รัตนาธรรมจบ แต่ว่านี่เป็นโยมผู้หญิงเนอะอาราธนาธรรมเสียงม้วนเสียงม้วน คนเฒ่าละ ป้อออกแม่ออกมาถึงตอนนี้ก็น่าคิด มีหลายบ้านหลายวัดที่ขาดปู่จารย์ น้อยมีก็มีนานมีก็มีแต่ว่า บ่ค่อยมีโอกาสเวลามาวัดมาวาไปช่วยการงานนั้นงานนี้ เพราะงานส่วนตัวมันล้นมือ ขอเชิญกันมาเป็นผู้จารย์ก็ไม่ได้มา มาก็มาได้ชั่วครั้งชั่วคราวเป็นครั้งเป็นคราว ทีนี้ก็เคยมีญาติโยมถามว่า เมื่อนานมามีเอาน้อยได้ก็ก็ได้ ก็ในเปิ้นว่าน้อยมันดีเป็นจานนานบ่ดีเป็นจ้างสอ ถ้ามีความรู้ ในด้านศาสนพิธีทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะเป็นน้อยมันใช่น้อยก็จ้างเถอะบ่ได้เป็นนานก็จ้างเถอะก็เป็นมัคคนายกเป็นผู้จารย์ได้ นะมันบ่มีปัญหาขอให้นำได้ โยมผู้หญิงก็เป็นได้ถ้าผู้ชายก็บ่มีนะ น้อยนานก็บ่เอาเนะ ก็โยมไม่ยิงได้ อย่างตะวาเนี่ย โยมผู้หญิงก็นำไว้พระสมทานรับศีลอาราธนาธรรม ก็เรียกว่าทำได้ แต่มาประเทศหลายที่ มีเตื้อหนึ่งอู้ฟัง ไปหมู่บ้านหนึ่งดันว่าคนตายเนี่ยศพเนี่ยมันมีสามศพ ผู้จารย์มีคนเดียวว่าเวตเต ตัวเจ้าหนองตองไปถึงที่ห้านสองทุ่มปลายผู้จารย์ยังมีศพใต้ปุ่นอยู่ ยังไม่ได้ขึ้นมาศพกลางเถื่อเอาเทศศพตั้งเหนือบ้าน เอาพอแปดโมงเกิงผู้จารย์ก็มาเขาก็ประกาศหาน้อยนั้นน้อยก็บอกเอา ประกาศหาผู้นานผู้นานก็ว่าโอ้ข้าลืมไปหมดพุทธโมสังโฆ เสียยี่ห้ออย่างขนาดดักเด้อ พอดีมีโยมชีอยู่สองสามคนนั่งอยู่บนบ้าน อาตมาก็เชื่อมั่นอย่างขนาดนัก คุณโยม นำไปพระสมทานรับศีลได้ไหมอาราธนาธรรมได้ไหมได้เจ้าข้าโพธโต สามคนประสานเสียงม่วนขนาดนะ ไหวพระก็ม่วนอาราธนาศีลก็ม่วนอาราธนาธรรมก็ม่วน เขาทั้งหลายนี่เหลียววกเหลียวแวกอะเนาะพอเพิ่น เนี่ยญาติโยมทั้งหลายมันบ่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น อาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาสวดหรือพระปริตรเนาะ นำไว้พระอย่างนี้นะมันได้ทั้งนั้นจะเป็นน้อยก็ได้เป็นนานก็ได้ แต่ว่าเป็นผู้หญิงก็ได้ แต่ว่ามันเปิงบ่ได้เพราะนานนะเปิ้นเป็นผู้หลวงเก่าหรือว่ามันได้เป็นผู้หลวงเปิ้นบวชอยู่วัด เออเป็นนานย่อมจะมีความโอ้หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ นะ อันนี้ก็ฝากไว้กับญาติกับโยมใครเป็นก็ได้ถ้าว่ามีความรู้มีความสามารถ แต่ว่านี่ก็นั่งเทศเทศนาใจเวลาอยู่ ตึงไหว้พระตึงอับศีลตึงปันปอนนี่นะ ตึงเทศใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ขออนุโมทนาต่อท่านเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสพระสงฆ์องค์เณรจุตนจุองค์ ในอำเภอปะซางมีแปดสิบสี่วัด ตึงสำนักสงฆ์นั้นน้อยเหลือหางดงไปอยู่สามวัด เพราะหางดงมีแปดสิบเจ็ดวัด แต่ว่านี่พี่น้องประชาชนปากันมาเต็มศาลาหลวงที่ของครูบาเจ้าพรหมานั่นนะ เต้าเต็มศาลานั้นล้นออกมาจากนอกตัวเต็ม ก็มันถึงแปดสิบสี่วัดก็แน่นอน วัดไหนก็ปากันมาสิบคนสี่สามห้าคนเนี่ย นุ่งขาวห่มขาวกันมา ดูบรรยากาศตะวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะเป็นแม่ยิงอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยจะมีสักสาวเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีท่านปลัดอำเภอปะซางไปเป็นประธานเป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอ เพราะท่านนายอำเภอก็ติดภารกิจการงาน ฉะนั้นญาติโยมตะวาแสดงธรรมจบก็บ่ายสองโมงป่ายแก่ๆ ก็กลับมาวัด แล้วก็พบกับญาติกับโยมคนนั้นมาเยี่ยมคนนี้มาใจมาอู้มาจามาสนทนาธรรมกัน ก็เป็นอันว่า เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนถึงเมื่อวันก็ถึงเมื่อคืนเนอะ แต่ว่านี่นั่งสนทนาเกี่ยวกับเรื่องการแผ่เมตตา การแผ่เมตตานั่นน่ะก็ได้อู้กันเพราะคุณโยมก็สนใจเรื่องธรรมะธัมโมเรื่องวัดเรื่องวา เรื่องสวดโยโกห้องนะ ถึงเปิ้นจะเป็นพ่อค้า ก็มีความสนใจในเรื่อง การแผ่เมตตา ก็ได้อู้กันฟังว่าการแผ่เมตตานั้นน่ะ มันมีอยู่สองอย่างสองลักษณะ เมตตาที่แผ่ไปในสัตว์ โดยการเจาะจงเนาะ อย่างโยมจะแผ่ไปหาควายก็ควายแล้วนะหมูก็หมูนะหมาก็หมาเป็ดก็เป็ดไก่ก็ไก่แมวก็แมว แผ่ไปหาคนชื่อนั้นคนชื่อนี้ เอออันนั้น มันเจาะจง นะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งบ่เจาะจง แผ่ไปในสัตว์หรือบุคคลใดก็จ้างบ่มี จำกัดจำนวนเต้าอันเต้าอี ไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้นะก็ไม่ใช่ การแผ่เมตตาถึงสองอย่างเนี่ย เพิ่นบอกว่า การแผ่เมตตาโดยที่บ่เจาะจงนั่นน่ะ เกิดผลเป็นบุญนัก แล้วก็จะเป็นที่ฮัก ของคนทั้งหลายจะบ่มีภัยมาเกลียดมาจัง ก็ได้นั่งอู้กันเห็นว่า มันมีอานิสงส์ก็ เอาแผ่เมตตาให้เปิ้นแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรอย่างโอ้ญาติโยมอันนี้มันเรื่องจริงเนอะ หลับเป็นสุขนะ ตื่นก็เป็นสุขนะตุลุงทำถึงวันถึงวัน ไปเทศมาพอดึกพอดื่นกาหรือได้ไปที่ไหนกา ก่อนจะหลับจะนอนก็ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา สรรพสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน เจ้ากรรมนายเวรกาอย่างกาศัตรูกาอย่างก็จ้างเถอะเอาแผ่เมตตาให้เขาหมด แผ่เมตตาตัวเองเอานอนหลับเป็นสุข ตื่นมาเมื่อเช้าก็เป็นสุข มันถึงฝันหันร้ายนะญาติโยม สมัยก่อนมาเป็นตุหนุ่มตุน้อยอันนั้นจังฝันหันร้ายนะฝันหันผีไล่ เขาก็ลอยมงลงมงลงกันเนาะผีมันก็ไล่ พอมันถึงฝันสปะสเปดนะ ฝันหันร้ายก็มี แล้วเป็นว่าการแผ่เมตตาย่อมจะเป็นที่ฮักของมนุษย์และพวกอมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่ฮักของเราเทวดาทั้งหลาย เทวดาก็ฮักเทวบุตรก็ฮักเนอะ คนก็ฮัก เป็นพวกไปพูดผีปีศาจก็ฮัก อันว่าการแผ่เมตตานั้น แม้แต่อาวุธยาพิษก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เพราะมันมีพยะภัยธรรม คือเราเอาก็เลยปลอดภัยจากสิ่งเหล่านั้น จิตก็เป็นสมาธิ ได้อย่างรวดเร็วนะ การแผ่เมตตาทำให้จิตของเราเนี่ยเป็นสมาธิ ถ้าจิตมาเป็นสมาธิมันแผ่บ่ได้ญาติโยมทั้งหลาย จิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิดีสามารถแผ่เมตตา ฉะนั้นญาติโยมเวลากระทำหาพ่อหาแม่หาผัวหาเมียหาลูกหาเต้าหาสิ่งนั้นสิ่งนี้สัตว์เดรัจฉานกาเพื่อนมนุษย์กา ก็คือตั้งอกตั้งใจเนอะตั้งใจดีๆเจ้ายะถา ก็กรวดน้ำยะถาของคนตายสปีของคนยังเนาะ การแผ่เมตตานี่มันจะทำให้จิตใจเรานั้นมีความสุข ใบหน้าก็เบิกบานแจ่มใสนะผิวพรรณวรรณะก็ดี แล้วก็มาลงตาย คือก่อนตายก็มีสติสัมปชัญญะ คนแผ่เมตตาจิตใจมันตั้งมั่นลง มันเกิดบุญเกิดกุศลอย่างขนาดหนัก ฉะนั้นเวลาจะตายเนี่ย มันจะมีสติสมาธิ จะมีอารมณ์ดีๆเกิดขึ้น คิดหาตั้งศีลตั้งธรรม คิดหาบุญกินบุญทานเนาะ คิดหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เมื่อมีสติคิดอย่างนี้ ประตูอบายภูมิน่ะมันก็ปิดอะเนาะ ทีนี้คนที่แผ่เมตตานั้นเมื่อยังบ่ตรัสรู้ นะเมื่อยังบ่ตรัสรู้ก็ย่อมเข้าถึงนิพพานโลกได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นญาติโยมการแผ่เมตตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ มันมองถึงจิตใจคนนั้นเป็นคนจิตใจ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะ เพราะว่าจิตใจเปี่ยมไปด้วยธรรมะเปี่ยมไปด้วยศีล นำมารักษานำมาปฏิบัติ ฉะนั้นแผ่โดยบ่เจาะจงนั้นได้อานิสงส์นักกว่านะโยมเนอะ แผ่โดยเจาะจงก็ได้ในเขตจำกัด อันนี้ตุเจ้าก็ขอฝากไว้กับญาติกับโยมลองนำไปคิดพิจารณาดูก็แล้วกัน เอาละวันนี้อู้จะมาก็เป็นเวลาพอสมควรเนาะ วันที่สิบสองวันมาฆบูชาปีนี้ ทางวัดหนองตองก็จะได้ ส่งน้ำพระธาตุ แก้ว พระธาตุ เกศแก้วจุฬามณีจำลองที่วัด ธาตุองค์นี้นี่คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วกับลูก และหลวงปู่ได้มีเมตตาธรรมเป็นประธานในการสร้าง ก็บรรจุพระธาตุลงไปอันหลายสิ่งหลายอันหลายอย่าง ก็กำหนดงานส่งน้ำเป็นประจำทุกปีในวันมาฆบูชา ถ้าปีไหน มันเลื่อนเนาะ เรียกว่าปีนั้นมีสิบสองเตื้อเนี่ย เขาก็เลื่อนไปเป็นเดือนหกเป่งแต่ปีนี้ห้าเป่งก็วันที่สิบสองซ้ำเป็นวันเป่งพุธเนอะหมายกำหนดการเวลาบ่ายโมงนะโยมเนอะบ่ายโมง ให้เกิดปีมาจะไปร่วมได้ก็ดีเนอะ อันนี้ก็ขอฝากไว้อายุวันโนสุขังพลัง พบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
ทำนายของคนเฒ่าบ่าเก่า เปิ้นได้พยากรณ์ไว้ว่าต่อไปเบื้องหน้า บะแตงลายจะขึ้นก๊าง จ๊างจะเล่นกีฬา ป๋าจะติดคุก คนตุ๊กจะรวย ควายจะขี่รถ ข้าวโพดจะกินหมู ปูจะขึ้นเครื่องบิน ดำทมิฬจะมีก้า ป้าจะได้เลี้ยงหลาน อาจารย์จะเมาเหล้า ตุ๊เจ้าจะเอาเมีย เฮือจะมีตีน เครื่องบินจะออกลูก ของถูกจะกลับมาแปง ของแดงจะเป็นของขาว สาวๆจะแอ่วหาบ่าว นักข่าวจะรุ่งเรือง สีเหลืองจะเหลือน้อย จะใส่สร้อยแผวข้อตีน ของกินบ่ต้องได้ทำ ฝนตกหำบ่ท่ากลัวเปียะ ควายเผือกจะบ่มีหื้อหัน ลูกหลานจะออกซ่า ห่าจะลงมากิน มีตีนบ่ท่าได้ย่าง ห้อมตางบ่มีคนไต่ มองใหม่บ่มีคนตำ เสือลายดำจะซุ่นปื้นบ้าน ฝูงแรดจ๊างจะอยู่บนหลังคา ปูป๋าจะดาษดื่น ต๊องอึ่งบ่ตันได้ปอง บวกหนองจะเป็นปิด สัตว์ปีกจะหนีไก๋ นกยางตีนใสจะกินบะแห้ ป้อแม่จะอยู่ลุ่มลูก คนหนุ่มจะอยู่ตังบน ซาเปาจะจนกันกลางอากาศ คนฉลาดจะนอนดึง คนซึงจะไปยะการ น้อยนานจะหนีป่า น้ำต้าจะไหลขึ้นเฮือน ดินจะเปียงกันอย่างหน้ากอง ตี้ดอนจะกลายเป็นตี้ลุ่ม คนหนุ่มจะบ่อยู่บ้าน ไม้การจะบ่มีไผฮู้จัก พืชผักจะได้นอนมุ้ง ญี่ปุ่นเมืองจีนจะครองเมืองไทย อยากกินอันใดบ่ต้องไปสอด ปวกกับมอดจะบ่มีหยังกิน หนี้สินจะมีกันทั่ว บัดทั่วจะบ่มีคนปลูกขาย นิยายจะกลายเป็นความจริง แม่ยิงจะเอาเมีย จะมีในเบื้องหน้าแต๊แลต้านตั้งหลายเหย